สวัสดีครับอยู่กันในเกม CallOfDutyMobile กันอีกเช่นเคยครับผมคุณผู้ชมในวันนี้ได้เวลาแล้วที่ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ก็ <laughs> อาจจะนานสักนิดนึงนะคุณผู้ชมรายการนี้แบบว่ามันต้องแบบรวบรวมข้อมูลไงมันเลยนานนิดนึงอันนี้ต้องขออภัยจริงๆคุณผู้ชมแต่ก็มาแล้วเนาะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่จะมาแนะนำปืนที่ดีที่สุดของแต่ละสายประจำซีซั่นคุณผู้ชมและผมอยากจะวงเล็บไว้นะ <laughs> ผมวงเล็บไว้แล้วนะโอเคไหมคุณผู้ชมคือปืนที่ผมได้เลือกมาเนี่ยเป็นปืนในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่ผมไม่ได้มั่วเอามานะผมได้ไปลองเล่นจริงได้ลองเปรียบเทียบดูแล้วว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันแล้วเลยแบบว่าค่อยเอามาแนะนำคุณผู้ชมโอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกันนะ และคุณผู้ชมในวันนี้ผมจะมาแนะนำปืนที่ดีที่สุดประจำซีซั่นที่ 13 ของในแต่ละสายแบบแนะนำทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็น SMG LMG Shotgun Assault Rifle ผมจะมาแนะนำทุกสายเลยครับผมโอเคไม่พูดมากแล้วคุณผู้ชมปากเหม็น <laughs> โอเคคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าไป และลูกซองที่ดีที่สุดประจำซีซั่นที่ 13 ก็ตกเป็นของ KIM 262 ครับผมถามว่าทำไมถึงต้องเป็น KIM ใช่ไหม ผมจะมาพูดให้ฟังนั่นก็คือตัวปืน KIM เนี่ยมันมีจุดเด่นทางด้านความคล่องตัวความแม่นยำและอีกอย่างหนึ่งเลยคือชักแม็กไวมาก จริงคือชักแม็กได้โคตรไวเลยคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมงงไหมการชักแม็กเนี่ยก็คือตอนที่เรายิงเนี่ยออกไปหนึ่งนัดเนี่ยมันจะต้องชักแม็กจังหวะนั้นแหละคือไวมากๆแค่2วิอ่ะมันชักเสร็จแล้วจริงๆคือแบบปุ้ง ปุ้งเนี่ยเหมือนแบบแค่เนี้ยแล้วก็พร้อมยิงต่อได้ยิงต่อได้ต่อเนื่องอ่ะคือมันเลยทำให้ปืนเนี้ยมันได้เปรียบนะตรงนี้ด้วยและที่สำคัญเลยนะที่ต้องพูดเลยนั่นก็คือ damage ที่โคตรแรง damage เนี่ย98อ่ะ <laughs> คือแรงมากคือแบบยิงระยะใกล้เนี่ยหายแน่นอนและระยะกลางอ่ะมันก็ยังยิงได้นะคุณผู้ชมจริงยิงระยะกลางอ่ะบางทีก็ตายนะ แบบมันจะแรงไปไหนและมันยังเพิ่ม damage ได้อีกนะ <laughs> โดยการใส่ตัว magazine อ่ะอ๋อ magazine เพิ่ม damage อ่ะเพิ่มได้ถึง113 damage อ่ะ โอ้โหแบบ จะแรงไปไหน <laughs> และนี่แหละก็เลยทำให้ปืน KRM เนี่ยกลายเป็นปืนลูกซองที่ดีที่สุดประจำซีซั่นนี้เลย <laughs> ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ <laughs> โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูปืนอื่นกันต่อเลยดีกว่าไป โลคัส <laughs> อย่างนั้นเหรอทำไมถึงเป็นโลคัสใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนั่นก็คือที่ผมยกให้โลคัสเนี่ยมันดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะในสาย sniper เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวโลคัสเนี่ยมันมี damage ที่สูงคุณผู้ชมสูงถึง84 damage และมันยังสามารถเพิ่ม damage ได้อีกนะโดยการใส่ตัว magazine เพิ่ม damage ซึ่งเพิ่มได้สูงสุดถึง104 damage โคตรแรงคุณผู้ชมและพอมันเพิ่มถึงแบบ104 damage เนี่ยพอเรายิงตัวยิงอกยิงแขนเนี่ย ผมกล้ารับประกันได้เลยว่านัดเดียวตาย จริงๆคุณผู้ชมนัดเดียวตายอันนี้ผมบอกได้เลยและยิงหัวเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> แล้วคุณผู้ชมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมยกให้โลคัสเลยเนี่ยคือโลคัสเนี่ยเป็น sniper ที่ยิงแล้วต้องชักแม็กใช่ไหม DLQ ยิงแล้วต้องชักแม็กเหมือนกันแต่ผมบอกได้เลยว่า DLQ เนี่ยชักแม็กช้ากว่าโลคัสแน่นอนตัวโลคัสเนี่ยยิงแล้วชักแม็กได้โคตรไวเลยคุณผู้ชมไวมากพอมันชักแม็กได้ไวเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ มันยิงได้ต่อเนื่องขึ้นแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันต่อเนื่องไม่แบบไม่เสียจังหวะนี่แหละผมก็เลยยกให้ตัวปืนโลคัสเนี่ยมันกลายเป็นปืน sniper ที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยครับผม และปืนสาย LMG ที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือ M4 LMG ครับผม <laughs> บางคนก็เริ่มจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมผมถึงไม่ให้ตัวชอปเปอร์ คือแบบว่าชอปเปอร์เนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าผมจะพูดอย่างนี้คือชอปเปอร์เนี่ยมันมีอัตราการลั่นกระสุนสูงก็จริงนะคือแบบสามารถสังหารศัตรูได้ไวมากๆอ่ะอันนี้ผมยอมรับเลยแต่ตัวชอปเปอร์เนี่ยมันเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือแรงดีดอ่ะ <laughs> มันดีดแบบมันดีดเป็นม้าเลยคุณผู้ชมแบบปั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 บ <laughs> คือคุมโคตรยากอันนี้ผมพูดจริงๆแต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับตัว M4 LMG เนี่ย มันคนละเรื่องเลยคุณผู้ชมคือตัว M4 LMG เนี่ยมันคุมง่ายมากคือแรงดีดมันเนี่ยมันตรงดิ่งขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะ <laughs> คือแบบโคตรตรงอ่ะแบบตรงแบบเปียบขึ้นไปเลยอ่ะแทบจะไม่เฉอ่ะนั่นแหละเลยทำให้แบบว่ามันคุมง่ายคุณผู้ชมคือแรงดีดแนวตรงเนี่ยมันจะคุมง่ายมากคือมันคุมง่ายกว่าการที่แบบแรงดีดมันเฉไปแนวนอนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทุกคนก็น่าจะรู้ในจุดๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยปืน M4 LMG เนี่ยมันเลยคุมง่ายกว่าและแม่นยำกว่าตัว Chopper แต่นะ Chopper เนี่ยมันมีจุดเด่นทางด้านอะไรรู้ไหมอัตราการลั่นกระสุนนั่นแหละคือมันเด่นกว่าตัว M4 LMG แน่นอนอันนี้ผมไม่เถียงแต่ตัว M4 LMG เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะตัวอัตราการลั่นกระสุนน่ะมันอยู่ที่ 63 อ่ะซึ่งไม่น่าเกลียดเลยนะถ้าจะให้ไปยืนวัดกันอ่ะแบบ1ต่อ1อ่ะผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะแบบสู้ได้เหมือนกันอันนี้ผมบอกเลยและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ M4 LMG ที่ต้องพูดเลยว่ามันเหนือกว่า Chopper แน่นอนอ่ะนั่นก็คือ damage ใช่ damage เหนือกว่าแน่นอนเพราะว่า M4 LMG เนี่ยมี damage ถึง 46 damage แต่ตัว Chopper มีแค่ 40 damage นั่นแหละ <laughs> นี่แหละเลยทำให้ตัว M4 LMG เนี่ยผมคิดว่ามันแบบมันดีกว่า Chopper จริงๆนะผมเลยยกให้มันเป็นอันดับหนึ่งของปืนสาย LMG ณซีซั่นนี้คุณผู้ชม QQ9 เลยคุณผู้ชมผมให้ปืนกระบอกนี้เลยสาเหตุที่ผมให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืน SMG ที่ดีที่สุดประจำซีซั่นนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่ 3 ข้อคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่ข้อแรกนั่นก็คือ damage ของตัวปืน QQ9 เนี่ยแรง <laughs> ปกติ damage ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 40 ใช่ไหมแต่เราสามารถเพิ่ม damage ได้โดยการใส่ตัว magazine เพิ่ม damage ซึ่งพอใส่ไปแล้วเนี่ย damage อ่ะสามารถแบบเพิ่มสูงสุดได้ถึง 61 อ่ะซึ่งสูงกว่า SMG ทุกกระบอกเลยนะ <laughs> นี่ผมกล้าพูดว่าสูงกว่า SMG ทุกกระบอกแน่นอนคุณผู้ชมและมาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 นั่นก็คืออัตราการลั่นกระสุนของปืน QQ9 เร็วมากคุณผู้ชมอยู่ที่ 83 แต่นะมีแต่นะแต่พอเราใส่ตัว magazine ที่เพิ่ม damage เนี่ยอัตราการลั่นกระสุนของเราเนี่ยจะลดลงเล็กน้อยคือ 2 แต้มก็จะเหลือ 81 ใช่ไหมพอเหลือ 81 เนี่ยความรู้สึกของผมเนี่ยผมว่ามันแทบไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> ผมพูดจริงๆว่ามันแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงคือแบบลดไป2แต้มอ่ะผมถามหน่อยว่า <laughs> จะลดไปทำไม <laughs> อันนี้ผมพูดจริงๆว่าจะลดไปทำไมคือมันแทบไม่เปลี่ยนนะคุณผู้ชมเอาเป็นพูดว่าอย่างนี้เนี่ยมันคือมันแทบไม่เปลี่ยนอ่ะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมมาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 นั่นก็คือการควบคุมแรงดีดของปืน QQ9 ทำได้ค่อนข้างดี แต่ไม่ถึงกับดีมากทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัว QQ9 เนี่ย มันมีแรงดีดแนวนอนค่อนข้างที่จะแบบเยอะพอสมควร แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะ ผมว่าแค่ไปหาอุปกรณ์ที่มันแต่งแบบควบคุมแรงดีดแนวนอนเข้ามาแต่งให้มันเนี่ย แค่เนี้ยปืนมันก็นิ่งขึ้นแล้ว จากความรู้สึกของผมนะ ไม่ใช่จากความรู้สึกดิ ผมได้ไปลองแต่งแล้วเล่นมาดูแล้วล่ะคือมันนิ่งขึ้นจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้โม้ คือแบบแค่เรายิงออกไปใช่ไหม แล้วลากลงแค่เนี้ยมันปืนมันนิ่งเลย <laughs> นิ่งมากคุณผู้ชม <laughs> และนี่แหละก็คือสาเหตุที่ผมยกให้ QQ9 เนี่ย มันเป็นแบบ SMG ที่ top form ที่สุดประจำซีซั่นนี้เลย DRH ครับผม <laughs> ปืนนี้เลยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของ AR ตอนนี้เลยนะ <laughs> บางคนก็อาจจะเริ่มสงสัยเลยนะว่าแบบทำไมผมถึงไม่ให้ตัว ASM10 ใช่ไหมผมมีเหตุผลอยู่ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคุณผู้ชม มาเริ่มกันที่ damage ของตัว ASM10 เนี่ยจะอยู่ที่ 49 ส่วน damage ของตัว DRH เริ่มต้นเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 47 ใช่ไหมซึ่งน้อยกว่าแน่นอนบางคนก็แบบมองอย่างนี้แล้วก็แบบมันน้อยกว่าแน่นอนอ่ะมันจะเหนือกว่าได้ยังไงใช่ไหมแต่ผมบอกได้เลยว่าเหนือกว่าเพราะอะไร เพราะว่าตัว DRH เนี่ยสามารถใส่ตัว magazine เพิ่ม damage ได้ <laughs> พอเพิ่มได้แล้วเนี่ยมันเพิ่มแบบ <laughs> ทิ้งแบบทิ้งห่างเลยอ่ะคือเพิ่มไปถึง 67 อ่ะคุณผู้ชมคิดดูก็แล้วกันว่ามันทิ้งห่างขนาดไหนอ่ะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะนั่นก็คืออัตราการลั่นกระสุนเนี่ยของASM10 เนี่ยจะอยู่ที่ 55 ใช่ไหมแต่ของ DRH เนี่ยเร็วกว่าอีก <laughs> อยู่ที่ 57 อ่ะ คุณผู้ชมคิดดูแล้วจะให้ผมพูดว่ายังไงอ่ะคือแบบมันดีกว่าแบบคราวนี้แบบขาดลอยแน่นอนอ่ะคือทั้ง damage แรง <laughs> แล้วก็อัตราการลั่นกระสุนเร็วกว่าพออัตราการลั่นกระสุนเร็วกว่าเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันสามารถสังหารได้เร็วกว่า นี่แหละคือแบบมันเลยกินขาดไปเลยและอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมว่าก็ยังสูสีกันอยู่ดีนั่นก็คือแรงดีดคุมง่ายทั้งคู่ง่ายพอๆกันเลยอันนี้พอๆกันอันนี้ผมเห็นว่าแบบสูสีกัน แต่ว่านะ <laughs> ด้วย2ข้อเด่นของ DRH ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้ามันก็เลยทำให้แบบมันทิ้งห่าง ASM10 ไปแล้วอ่ะผมก็เลย <laughs> ยกให้ตัว DRH เนี่ยเป็นที่1ประจำซีซั่นนี้คุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างกับปืนแต่ละกระบอกที่ผมได้คัดสรรมาให้โดยเฉพาะ <laughs> ก็ถ้าใครแบบว่ามีความคิดเห็นต่างไปจากผมนะแบบว่าพี่ปืนนี้มันน่าจะดีกว่านะปืนนี้มันแรงกว่าปืนนี้มัน top form กว่าอะไรแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมและถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Call of Duty Mobile เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะโอเคคุณผู้ชมในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผม และในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มาทำให้ผมชื่นใจสุดๆไปเลย <laughs> โอเคคุณผู้ชมในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพิ่ม